ไปลูกดิกไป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 มาพอน้ำเราบ่อยากไปเลยเดี๋ยวนี้ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาไป เลาะหาหน่อใหม่น้ำกันค่ะ เรียนเลย เห็นบ่แม่เห็นไปพุ่นละสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้สาราสิพาพี่น้องมาเขาป่าหา หน่อใหม่หนาแล้งเนาะพี่น้องหน่อไม้หน้าแล้งมากับอีเพิ่น มากับผู้ใหญ่บ้านบ้านน้องอยากฆ่าแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านน้องยาคาลูกเด็กแล้ว
มาก็ มาก็ มาก็คนหมานคือเก่ากับพี่น้องมัน
อืมคนหมานครับ มาพี่น้องมา
ไปค่ะ ไปลุยน้ำกันค่ะ
มา
ไปค่ะ กอไผ่เขียวๆอยู่พี่น้อง
สองนอเลยว่ะ สองนอแบบ สลบสลบ สามนออยู่ท่าน
โอ้
เนี่ยลูกดีมาก ลูกมีอะไรคืบหน้าไหมลูก นะ มีอะไรคืบหน้าไหม
โอ้เอาหยากพี่น้องมันหนีบ ปวดเต้าหนึ่งอยู่ข้างในค่ะ
หน้าแรงแข็งเลยจะนอนนึง
เต้าซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานะพี่น้อง เต้าหนึ่งอยู่ข้างใน ปาดไอ้ต้น
ที่จะเลี้ยวเลยนะ
เออ พี่จะไปยังไงพุ่นพี่น้องเฮาที่ต้องข้ามไปฟังพุ่นว่าต้นมาก่อนแล้วไปฟังพุ่น ก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ
อันนี้เลาะหามาพอกันเลยพี่น้องพุ่นว่าต้นแล้วข้ามไปฮอดพุ่นเหรอ
มาอุ้มไปเลย้
โอ ยพี่น้องเบิ่ง
ต้น
ข่อยขึ้นสิข้ามได้ อุ้มข่อยแน่ เขาต้องไปฟังพุ่นพี่น้องโอ้ยก็ได้ต้นแล้วเพียงเอวข่อยฮอดจักกะแลพุ่นเด้อพี่น้อง
เอามาเร็ว เอาตัวเข้ามาก่อนนะ
<laughs> <laughs> อืม
เพิ่นงมหอยกันอยู่ตั้ง
โทษครับ เดี๋ยวเอา เดินตามกันแป๊บนึง
เออมามา
ต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หุ่นแล้วขามมาแล้วสิมาอุ้มไปก่อนพี่น้อง <laughs> ไอ้ก่อนแล้วยานพี่น้อง เอาต้นมาหาบเอา <laughs> คน
นี่เด็กเขาเห็นผู้ใดมาถ่ายคลิปอันงมหอยไหม นี่หนีไหม
เขาเหน่งบ่
เออเออ
เออพวกปลาสอนมางมหอยกันนี่ คนมางมหอยอยู่พี่น้อง ไปค่ะพี่น้องนี่เข้ามา อีกฝั่งหนึ่งค่ะ พ่อบ่พ่อ
เหียบเลย
โอ้โอ้ย คุณน่ะคุณน่ะว้าว
มาคนหมานพี่น้อง เบิ่ง
ลูกปูติปีอยู่พี่น้องคุณน่ะหมาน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  มากับคนหมานกับหมานคือเก่าคุณน่ะ
อืม
อ๋อสวยๆเลยค่ะคุณน่ะอู้สองนอเลยเนาะ
อืม สองล้อเลี่ยงเลย
ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวอัน เอาเลาะเข้าไปอีกหม่องหนึ่ง อีทแล้วอยู่ข้างในค่ะพี่น้องอีทแล้วก็แวะเข้ามาก่อน ไปค่ะไปลุยหาน้ำกันค่ะ มาค่ะมาค่ะมาหลุ่นต่อ ปาดปลาหน่อไม้หน่อไม้หนาแรงพี่น้องมึง ก็สิประมาณนี้ พูดไหนอีทแล้วอยู่ในพุ่น นี่บ่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราเลาะไปอีกทางหนึ่ง ลูกดิกลูกดิกมาเด้อ พอเต้าอีกเต้าหนึ่งเคยน้องเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่ง หนีบก็เลยบ่ออก
อืมอันนี้กอเขียวๆหนีไปเนาะ
งั้น ก็เลยสิเอาอย่างนั้นจังเลย ขาดแล้วได้ตัวหางหนีบอยู่ ร้อย
อืม ว้าว
เตาสวยๆ มามาเดี๋ยวนะ ถ้าหุ่นซ่องมาหรอบ่ นี่ห้าหมุดเขามาพอแล้วพี่น้องนี่กอนองงามๆอยู่นอกกอพร้อมพี่น้องพี่นะ ไปค่ะเดี๋ยวเฮามาเก็บน้ำกันค่ะ โอ้มีหนอขึ้นกออยู่สูงๆพี่น้อง เดี๋ยวให้อันว่าก่อนเราเป็นคนเก็บเนาะค่ะ
นี่ ข้างหลังเลย
อืมงามๆเลยพี่น้อง ไปละเสียงเอื่นที่ใส่อยู่เพื่ออิด <laughs> เอาไปก้อนหมูพี่น้อง เขาสิไปหา มอง ตามริมคลองเนาะพี่น้อง ไก่ๆแม่น้ำจักหน่อย นี่ฉันสิมาในป่าเสียวป่าท่ามเนาะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้องไปอีดลอกแคมแคมอยู่ทางพี่ โอ้หมานหรอบ่พ่อหมานหรอบ่
นี่เด้เห็นไหมเออ
โอ้หมานหมานหมานนั่น
แต่ก็เตา สองเตา
โอ้หมานแล้วหมานแล้วพี่น้องมากับคนหมานอีกแล้ว
มาละมาละพี่น้องมาคนมา
อืม พี่น้องเดี๋ยวเข้ามาเอาตัวนี้ก่อน อันนี้ก็แหนงกำลังสิขึ้นกอพี่น้อง อืมก็สิตัดตามในจักหน่อย นี่ค่ะ เสียงกวบมันนึง
นี่
โอ้ งามๆพี่น้องอ่อนๆอยู่
อ่า จังว่าปักเป็นกอง
เป็นกองงามๆอยู่ตอนนี้
อืม
ไปพี่น้องบูกลับไปบูกลับไป
เรื่องใช่ไหม
บู อืม นอนหนึ่งงามๆค่ะพี่น้อง นอนสวยๆค่ะกำลังขึ้น คุณไปอีแล้วสีกระแดกระแดพี่น้อง
โอ้ยคือว่าจะก่อนก่อนเฮ้ย เขาคือว่าหักอะเนี่ยเนี่ย
อ๋อบ่มันอันเขาหักสูงๆน้อยขึ้นกอค่ะพี่น้อง
โอ้
หาสิเพื่ออัน มันหลอดหูหลอดตาเพิ่น
อืม
อันไหนที่มันเป็นของเรามันก็ต้องเป็นของเราเนาะพี่น้อง
อืม
เราก็ต้องข้อ ไปค่ะ รุ่นน้ำกันต่อค่ะพี่น้อง ลุกดิกลุกดิกลุกดิก มาได้มาได้มาได้ พี่แม่อยู่พี่แม่
ตัวมาตัวนี้ตัวนี้ ตัวว่ามันแห้ง
ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราสิย่างออกจากป่ากันเนาะ เดินทางออกจากป่าบัดดีข่อยเสียไปใส่บ่
โอ้โห
นี่ค่ะพี่น้องเข้ามา นี่ค่ะพี่น้องเข้ามาหอดบ้านแล้วค่ะพี่น้องนี่ หน่อไม้ หน่อไม้เข้าไปหาเหมือนนี่เนาะอันนี้ก็อัน ของเบ้าต้นเบ้ากรน้ำเนาะค่ะไปน้ำกัน ไปเป็นครอบครัวเลยนี่ก็ได้แกงหนึ่งอยู่เนาะแม่
อืม
หาหน่อไม้มาฝากคุณยายอีกแล้วพี่น้อง คุณยายว่าหน้าที่ของฉันระวังสิ <laughs> เราบ่ได้ไปลุยป่าน้ำเรากะ นั่งถาปวกอยู่เด้พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมเหมือนคุณยาย บ่พอหน้าคุณยาย
สวัสดีค่ะ
<laughs> บ่ได้ไปรอปลาน้ำหมูจักเทีย
ห่อนแห้งไปบ่ได้ดอกพี่น้อง
<laughs> หอนแฮง <laughs>
สิตายแดด
ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวรัตน์น้ำเด้อจ้า
กินข้าวแล้ว
ให้คุณยายเราจัดการหลังบ้านแล้วต่อค่ะ